ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล
การพัฒนาองค์กร ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง บริหารดี สอง มีใจบริการ สาม ประสานภาคีร่วมมือ สี่ ยึดถือองค์กรคุณธรรม ห้า มีนวัตกรรมองค์กร มิติด้านที่ หนึ่ง บริหารดี นโยบายในการสร้างความโปร่งใส โดยมีการประกาศนโยบายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน การดำเนินกิจกรรมสร้างความโปร่งใส No Gift Policy การบริหารงานมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานและพื้นที่รับผิดชอบ มีกิจกรรมพี่สอนน้อง และมีการจัดทำแผนใช้เงินงบประมาณประจำปี มีช่องทางการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านระบบออฟไลน์และออนไลน์ มิติด้านที่ สอง มีใจบริการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากชม มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบให้ครบทุกกิจกรรม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในสำนักงาน มีการดำเนินกิจกรรมตามหลัก ห้า ส ตามแผนปฏิบัติการ จัดกิจกรรมลดหรือคัดแยกขยะในสำนักงาน และมีมุมปันสุข การอำนวยความสะดวก มีมาตรฐานการให้บริการสำนักงานสะดวก และจัดทำผังภาพและขั้นตอนแสดงการให้บริการที่ชัดเจน มิติด้านที่ สาม ประสานภาคีร่วมมือ มีการจัดทำแผนการแสวงหาความร่วมมือ เจ็ด ภาคีเครือข่าย จัดทำคำสั่งคณะทำงานในการขับเคลื่อนแผนการแสวงหาความร่วมมือ และจัดกิจกรรมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหน่วยงานภาคีเครือข่าย มิติด้านที่ สี่ ยึดถือองค์กรคุณธรรม การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม มีแผนการขับเคลื่อนกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักคำสอนของศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมรณรงค์ลดการใช้พลังงานลดโลกร้อนใช้ถุงผ้า ส่งเสริมวิถีไทยรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ประชุมเจ้าหน้าที่ เน้นย้ำการประพฤติตนการเป็นข้าราชการที่ดี การรักษาวินัยข้าราชการ เป็นต้น จัดกิจกรรมงดรับ งดให้ของขวัญและของกำนัล ในทุกโอกาส เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารผู้อาวุโสข้าราชการบำนาญ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ มิติด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมองค์กร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากชม มีโครงการที่เป็นนวัตกรรมการพัฒนางาน คือสุขนี้ที่ปากชม โดยการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านนาค้อ ตำบลปากชม อำเภอปากชม ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด คือการให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดแก่ชุมชน และจัดอบรมโครงการเยาวชนห่างไกลยาเสพติด สอง จัดสวัสดิการได้แก่มอบเงินฌาปนกิจศพ ศพละ หนึ่งพัน บาท ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือผู้เดือดร้อนและผู้ด้อยโอกาส สาม สนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สี่ สนับสนุนการจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันวันพ่อวันแม่ เป็นต้น ห้า ปรับปรุงข้อมูลกองทุนแม่ของแผ่นดินให้เป็นปัจจุบัน หก พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เจ็ด จัดเวทีสรุปบทเรียนการดำเนินการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาค้อหมู่ที่ สิบสอง ตำบลปากชม
ประกอบกิจการร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง ร่วมทำงานกับรัฐ